เฮาก็ มีความสุขแล้วค่ะ ดูค่ะ แต่เห็ดที่เราต้องการกลับกลายเป็นว่าเพิ่นเฒ่าแล้วค่ะ เพราะว่าเพื่อนเพิ่นแนะนำมาเนาะค่ะว่า กินได้แต่เราต้องกินตอนที่เขายังสร้างสรรค์ค่ะพี่น้องอย่าง แต่เป็นตาสะออนอีหลีเด้อค่ะ เราก็หา คอนเทนต์รอบตัวเฮาเนาะค่ะ
ที่เขายังอ่อนๆเนาะค่ะเนาะตอนเขายังขาวๆเพิ่งจะขึ้นมาใหม่ๆนะคะ แต่นี่เขาแก่แล้วค่ะ
นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดกินไม่ได้แต่เขาก็สวยงามเนาะค่ะ ก็ดีต่อใจแต่เราไม่อยากจับเขาค่ะเพราะว่าย่านเป็นเห็ดเป็นพิษเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งดูค่ะนี่ค่ะ เขาจะออกเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ออกเป็นอย่างสีเลยดิพี่น้องหลายค่ะ
เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ จักแม่นเห็ดอีก
เพื่อนเพิ่นก็แนะนำมาเนาะค่ะว่ามันสามารถกินได้แต่เราต้องกินตอนที่หยัง แต่เป็นตาสะออนอีหลีเด้อค่ะ เราก็หา คอนเทนต์รอบตัวเฮาเนาะค่ะ เพื่อนเพิ่นก็แนะนำมาเนาะค่ะว่ามันสามารถกินได้แต่เราต้องกินตอนที่ตัวแบบเล็กๆหนุ่มๆเนาะค่ะถ้าแก่แล้วเฮากินบ่ได้เนาะค่ะ ก็เลยว่าสิแวบเข้ามาเบิ่งค่ะแต่กลับกลายเป็นว่าเขาแก่แล้วเนาะค่ะนิดนี้ยายรัศมีก็ไม่รู้ว่าคือเห็ดอะไรเนาะค่ะ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงตอนนี้เนาะค่ะเนาะ เขาจะขึ้นมาเยอะมา เนาะค่ะเนาะ นู่นค่ะ ที่กำลังขึ้นเป็นแพอยู่นั่นก็เห็นไหมคะ คลิปเห็ด เพื่อนๆก็ชอบดูเนาะ ค่ะเบิ้งค่ะพี่น้อง สะอ่อนซอยยายรัศมีเนี่ยค่ะ ถึงจะเป็นเห็ดค่ะพี่น้องแต่เรามาเจอเห็ดอีกชนิดหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวเสเบิ้งนะพี่น้อง
นี่แหละค่ะพี่น้องเห็ดที่ยายรัศมีว่าเนาะค่ะ
เยอะแยะมากมายค่ะ หลายอีหลีดิพี่น้อง กินไม่ได้แต่เขาก็สวยงามเนาะค่ะ ก็ดีต่อใจแต่เราไม่อยากจับเขาค่ะเพราะว่าย่านเป็นเห็ดเป็นพิษเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งดูค่ะ
เพื่อนเพิ่นก็แนะนำมาเนาะค่ะว่ามันสามารถกินได้แต่เราต้องกินตอน
ทุกการรับชมเด้อทุกคนที่เขามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ยายรัศมีก็สิหาแนวมาให้พี่ให้น้องเบิ่งจังซี่ล่ะค่ะ เห็นไหมคะ พี่น้องแต่เรามาเจอเห็ดอีกชนิดหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวเสเบิ่งนะพี่น้อง
นี่แหละค่ะพี่น้องเห็ดที่ยายรัศมีว่าเนาะค่ะที่เขายังอ่อนๆเนาะค่ะเนาะตอนเขายังขาวๆเพิ่งจะขึ้นมาใหม่ๆนะคะ แต่นี่เขาแก่แล้วค่ะ
นี่ค่ะพี่น้อง เห็ด
ที่เขายังอ่อนๆเนาะค่ะเนาะตอนเขายังขาวๆเพิ่งจะขึ้นมาใหม่ๆนะคะ แต่นี่เขาแก่แล้วค่ะ
นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดเฮาก็มีความสุขแล้วค่ะ ดูค่ะ
ที่เขายังอ่อนๆเนาะค่ะเนาะตอนเขายังขาวๆเพิ่งจะขึ้นมาใหม่ๆนะคะ แต่นี่เขาแก่แล้วค่ะ
นี่ค่ะพี่น้อง เห็ด
ที่เขายังอ่อนๆเนาะค่ะเนาะตอนเขายังขาวๆเพิ่งจะขึ้นมาใหม่ๆนะคะ แต่นี่เขาแก่แล้วค่ะ
นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดเยอะแยะมากมายค่ะ หลายอีหลีดิพี่น้อง กินไม่ได้แต่เขาก็สวยงามเนาะค่ะ ก็ดีต่อใจแต่เราไม่อยากจับเขาค่ะเพราะว่าย่านเป็นเห็ดเป็นพิษเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งดูค่ะ
เพื่อนเพิ่นก็แนะนำมาเนาะค่ะว่ามันสามารถกินได้แต่เราต้องกินตอน
ที่หยัง แต่เป็นตาสะออนอีหลีเด้อค่ะ เราก็หา คอนเทนต์รอบตัวเฮาเนาะค่ะพี่น้องแต่เรามาเจอเห็ดอีกชนิดหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวเสเบิ่งเด้อพี่น้อง
นี่แหละค่ะพี่น้อง เห็ดที่ยายรัศมีว่าเนาะค่ะ
แต่เห็ดที่เราต้องการกลับกลายเป็นว่าเพิ่นเฒ่าแล้วค่ะ เพราะว่าเพื่อนเพิ่นแนะนำมาเนาะค่ะว่า กินได้แต่เราต้องกินตอนที่เขายัง
แยะมากมายเลยที่พี่น้องจ๋า แต่เฮาบ่รู้เนาะค่ะว่าเขาคือเห็ดอะไรเนาะค่ะ เห็นบ่คะ ที่กำลังผลุดขึ้น
เยอะแยะมากมายค่ะ หลายอีหลีดิพี่น้อง มา เนาะค่ะเนาะ นู่นค่ะ ที่กำลังขึ้นเป็นแพอยู่นั่นก็เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เขาจะออกเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ออกเป็นอย่างสีเลยดิพี่น้องหลายค่ะ
เบิ้งค่ะพี่น้องค่ะ จักแม่นเห็ดอีก คลิปเห็ด เพื่อนๆก็ชอบดูเนาะ
ค่ะเบิ้งค่ะพี่น้อง สะอ่อนซอยยายรัศมีเนี่ยค่ะ ถึงจะเป็นเห็ดมา เนาะค่ะเนาะ นู่นค่ะ ที่กำลังขึ้นเป็นแพ อยู่นั่นก็เห็นไหมคะ เขาก็ มีความสุขแล้วค่ะ ดูค่ะ เข้าใจพี่น้องแต่เรามาเจอเห็ดอีกชนิดหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวเสเบิ่งนะพี่น้อง
นี่แหละค่ะพี่น้อง เห็ดที่ยายรัศมีว่าเนาะค่ะ
เนาะ ได้ชื่นชมชื่นตาชื่นใจ สำหรับคนมักเห็ด เขาได้เห็นแค่เห็นยังสิทุกการรับชมเด้อทุกคนที่เขามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ยายรัศมีก็สิหาแนวมาให้พี่ให้น้องเบิ่งจังซี่ล่ะค่ะ เห็นไหมคะเยอะแยะมากมายค่ะ หลายอีหลีดิพี่น้อง เยอะแยะมากมายค่ะ หลายอีหลีดิพี่น้อง
เพื่อนเพิ่นก็แนะนำมาเนาะค่ะว่ามันสามารถกินได้แต่เราต้องกินตอนที่
นี่ค่ะ เขาจะออกเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ออกเป็นอย่างสีเลยดิพี่น้องหลายค่ะ
เบิ้งค่ะพี่น้องค่ะ จักแม่นเห็ดอีหยัง แต่เป็นตาสะออนอีหลีเด้อค่ะ
เราก็หา คอนเทนต์รอบตัวเฮาเนาะค่ะ เพื่อนเพิ่นก็แนะนำมาเนาะค่ะว่ามันสามารถกินได้แต่เราต้องกินตอนที่ คลิปเห็ด เพื่อนๆก็ชอบดูเนาะ ค่ะเบิ้งค่ะพี่น้อง สะอ่อนซอยยายรัศมีเนี่ยค่ะ ถึงจะเป็นเห็ด สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ ยายรัศมีฮิปปี้แฟมิลี่ตั้งใจว่าสิมาเก็บเห็ดไปแกงค่ะพี่น้อง แต่สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ ยายรัศมีฮิปปี้แฟมิลี่ตั้งใจว่าสิมาเก็บเห็ดไปแกงค่ะพี่น้อง แต่รัศมีเนาะค่ะ ถึงจะกินไม่ได้ เฮากับเบิงเพลินๆได้เนาะพี่น้องจ๋า ขอบคุณนี่ค่ะ เขาจะออกเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ออกเป็นอย่างสีเลยดิพี่น้องหลายค่ะ เบิ้งค่ะพี่น้องค่ะ จักแม่นเห็ดอีสร้างสรรค์ค่ะพี่น้อง ขึ้นเต็มสวยงามที่ค่ะพี่น้อง จังได้สร้างสรรค์ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ ยายรัศมีฮิปปี้แฟมิลี่ตั้งใจว่าสิมาเก็บเห็ดไปแกงค่ะพี่น้อง แต่รัศมีเนาะค่ะ ถึงจะกินไม่ได้ เฮากับเบิงเพลินๆได้เนาะพี่น้องจ๋า ขอบคุณ
ที่เขายังอ่อนๆเนาะค่ะเนาะตอนเขายังขาวๆเพิ่งจะขึ้นมาใหม่ๆนะคะ แต่นี่เขาแก่แล้วค่ะ
นี่ค่ะพี่น้อง เห็ด
เพื่อนเพิ่นก็แนะนำมาเนาะค่ะว่ามันสามารถกินได้แต่เราต้องกินตอนที่
นี่ค่ะ เขาจะออกเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ออกเป็นอย่างสีเลยดิพี่น้องหลายค่ะ
เบิ้งค่ะพี่น้องค่ะ จักแม่นเห็ดอี
เฮาก็ มีความสุขแล้วค่ะ ดูค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม คลิปเห็ดของ
เพื่อนเพิ่นก็แนะนำมาเนาะค่ะว่ามันสามารถกินได้แต่เราต้องกินตอนที่
หยัง แต่เป็นตาสะออนอีหลีเด้อค่ะ เราก็หา คอนเทนต์รอบตัวเฮาเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ ยายรัศมีฮิปปี้แฟมิลี่ตั้งใจว่าสิมาเก็บเห็ดไปแกงค่ะพี่น้อง แต่เรามาเจอเห็ดอีกชนิดหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวเสเบิ่งเลยพี่น้อง
นี่แหละค่ะพี่น้อง เห็ดที่ยายรัศมีว่าเนาะค่ะ
แยะมากมายเลยที่พี่น้องจ้ะ แต่เฮาบ่รู้เนาะค่ะว่าเขาคือเห็ดอะไรเนาะค่ะ เห็นบ่คะ ที่กำลังผลุดขึ้นแยะมากมายเลยที่พี่น้องจ้ะ แต่เฮาบ่รู้เนาะค่ะว่าเขาคือเห็ดอะไรเนาะค่ะ เห็นบ่คะ ที่กำลังผลุดขึ้นจะเยอะแยะมากมายจริงๆเด้อพี่น้องโอ้ย สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดของธรรมชาติ
ชนิดนี้ยายรัศมีก็ไม่รู้ว่าคือเห็ดอะไรเนาะค่ะ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงตอนนี้เนาะค่ะเนาะ เขาจะขึ้นมาเยอะ
มา เนาะค่ะเนาะ นู่นค่ะ ที่กำลังขึ้นเป็นแพอยู่นั่นก็เห็นไหมคะ เยอะแยะมากมายค่ะ หลายอีหลีดิพี่น้อง
ชนิดนี้ยายรัศมีก็ไม่รู้ว่าคือเห็ดอะไรเนาะค่ะ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงตอนนี้เนาะค่ะเนาะ เขาจะขึ้นมาเยอะ
จะเยอะแยะมากมายจริงๆเด้อพี่น้องโอ้ย สุดยอดเลยค่ะ สุดยอด ของธรรมชาติ